อิจฉาเวอร์ พี่เอ ศุภชัยให้เงินลูกสาวหนึ่งปึกใหญ่หลังได้ออกเรือน เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนออกปากเลยว่าอยากจะเป็นลูกสาวหรือเด็กในสังกัดของนักปั้นมือทองอย่างพี่เอ ศุภชัยบ้างจังเลย เพราะนอกจากจะพร้อมผลักดันลูกๆให้ไปไกลแล้วยังร่วมยินดีกับทุกความสำเร็จของลูกๆด้วย ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์คลิปความน่ารัก หลังเอาเงินปึกใหญ่มอบให้ลูกสาว อย่างนักแสดงและนางแบบสาวปูไปรยา ที่เพิ่งเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไปที่อเมริกา เพราะพี่เอไม่ได้บินไปร่วมงาน จึงมอบเงินปึกใหญ่ให้กับลูกสาวแทน พร้อมแคปชั่นว่า ไม่ได้ไปงานแต่งที่อเมริกาเลยมาแสดงความยินดีน้องปูที่บ้าน เดี๋ยวรอลูกเขยกลับมาแล้วไปทานข้าวที่บ้านพี่เอกันนะคะ แอดไปยาเลินเบิร์ก แอบอิจฉาและดีใจกับคนที่ได้อยู่รอบข้างพี่เอ พี่เอเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่แปลกใจเลยที่พี่เอเจริญเจริญ ยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เราแฟนคลับทั้งคู่ดูคลิปนี้แล้วเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ วันนั้นเห็นพี่เอที่งานลอยกระทงเชียงใหม่ กับมิสยูน่ารักทุกคนเลย แอนชิอาแมน วีนาตัวจริงน่ารักมาก อยากเกิดเป็นลูกน้องพี่เอจังเลยค่ะ ในฐานะคนที่ไม่ใช่คนในวงการ ติดตามดูคุณเอมารู้สึกรักในความเป็นพี่เอ พี่เอน่ารักจิตใจดี เป็นบุญของคนที่ได้เจอเจอ ได้ร่วมงานกับพี่เอ เห็นที่อะไรรู้สึกดีทุกที งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า อยากเป็นลูกสาวของพี่เอบ้าง เพราะพร้อมยินดีกับทุกความสำเร็จของลูกๆ แถมยังเป็นสายเปย์อีกด้วย เพราะไม่ว่าจะเงินหลักหมื่น หลักแสนก็พร้อมเปย์ลูกๆหมด